สวัสดีค่ะแม่หมอติ่งน้อยมาแล้วนะคะวันนี้มากับดวงรายวันค่ะเป็นดวงรายวันของคนเกิดทั้ง7วันประจำวันพุธที่1เมษายนนะคะดูกันล่วงหน้า1วันนะคะไว้เป็นแนวทางในการรับมือกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะซึ่งจะก่ออาจจะก่อให้เกิดปัญหาให้กับคนทั้ง7วันนะคะเรื่องของการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ฉบับย่อนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ โอ้คนเกิดวันอาทิตย์ The Tower มาเลยทีเดียวนะคะการงานการเงินความรักนะคะเด็กถือดาบแล้วก็1เหรียญ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ต้องควบคุมอารมณ์ของคุณให้ดีนะคะในวันที่1เมษายนนะคะ สำหรับที่ยังต้องท่านที่ยังต้องทำงานอยู่นะคะการทะเลาะเบาะแว้งปัญหาเรื่องของการสื่อสารปัญหาในเรื่องของการควบคุมอารมณ์นะคะบางทีมันจะมีแบบเราใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลนะคะทำให้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารกับคนรอบข้างกับเพื่อนร่วมงานนะกับหุ้นส่วนนะคะกับคนที่เกี่ยวข้องกับเรานะคะจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง ได้นะคะซึ่งก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามันจะทำงานไม่มีความสุขอะค่ะหรือบางท่านเจอการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ตั้งตัวมาก่อนนะคะ แน่นอนนะพอเป็นไพ่ The Tower การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทำให้เราเครียดทำให้เรากดดันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงต่อไปไม่มั่นใจในอนาคตของตัวเองนะคะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะมันมีเด็กมันมีไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมาด้วยนะคะในหน้าไพ่นั่นหมายความว่าเราก็เป็นกำลังใจแบบว่ามีกำลังใจมากขึ้นในระดับหนึ่งว่าบางที การเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตอาจจะทำให้เรามีโอกาสใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะคะมีโอกาสที่จะมองเห็นเส้นทางใหม่โอกาสใหม่หรือสิ่งใหม่ๆที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะการสิ้นสุดบางสิ่งบางอย่างมันจะมาด้วยการเริ่มต้นใหม่เสมอนะคะก็ต้องมีกำลังใจเอาไว้นะคะแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่ไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงจะเป็นยังไงนะคะ ตั้งสติให้ดีแล้วก็ ทำเท่าที่ทำได้แล้วก็ อย่าไปกังวลจนเกินเหตุนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องมีทางออกนะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็มาถึงนะคะให้ผ่านวันนี้ไปก่อนนะในเรื่องเงินก็ยังมีปัญหาอยู่นะคะยังมีปัญหาแบบทำให้เราต้องหงุดหงิดรำคาญใจมีเรื่องต้องจัดการประมาณนี้บางท่านนะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับ ลูกน้อง ลูกหลานบริวารนะคนใน การดูแลของเราอะไรประมาณนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะเนี่ยมันยิ่งมีปัญหาอยู่ทำไมต้องมาจ่ายทำไมต้องมานู่นนี่นั่นนะคะก็มันไม่เชิงว่าเป็นอะไรที่เป็นปัญหาหนักนะแต่ว่ามันทำให้เราไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะมันหงุดหงิดมันรำคาญอะแต่ไม่ใช่ว่ามันต้องมาโกรธเคืองแบบวุ่นวายไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะในเรื่องของการเงินนะการงานจะหนักกว่า ความรักกลับดีค่ะนะคะสำหรับคนโสดนะมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ๆโอกาสใหม่ๆคนใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะมีโอกาสพัฒนาได้ด้วยนะคะ <laughs> มีโอกาสพัฒนาได้ด้วยไม่ใช่ธรรมดามันอยู่ที่ตัวคุณว่าคนที่เข้ามาเนี่ยคุณพออกพอใจเขามากน้อยแค่ไหนนะคะ สำหรับคนโสดนะคะก็ดีนะมีความหวังใหม่ๆขึ้นมาส่วนคนมีแฟนก็ดีเช่นเดียวกันค่ะนะเอาอกเอาใจกันดีนะบางทีเราอาจจะได้รับสิ่งดีๆจากแฟนนะความรู้สึกที่ดีมากขึ้นความเอาใจใส่มากขึ้นเขาแสดงออกถึงความรักมากขึ้นอาจจะมีให้ของขวัญของมีค่าของที่มีคุณค่าทางจิตใจนะคะก็เรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะโดยรวมดีเลยทีเดียวค่ะนะคะมีงานนะเนาะมีการงานที่แบบว่าลำบากหน่อยเครียดนะคะ มาดูคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ราชินีไม้นะคะ เรื่องงานมาเป็นราชินีไม้นี่ดีสุดๆเลยนะคะการเงิน1ถ้วยนะคะความรัก5ดาบการงานดีค่ะทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นนะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามแต่นะคะคำว่าราบรื่นไม่ได้หมายความว่าไม่มีปัญหานะคะหรือว่างานที่เยอะอะไรความรับผิดชอบที่มากขึ้นนะคุณจัดการได้หมดนะคะสบายๆด้วยศักยภาพและก็ความมั่นอกมั่นใจของตัวเองนะคะราชินีไม้บ่งบอกถึงคนที่จัดการได้ทุกอย่างนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้สบายนะแต่ว่าคุณทำได้อะค่ะ <laughs> คุณทำได้มีปัญหาอย่างเดียวคือบางทีเราจะมีปัญหาในเรื่องของการควบคุมอารมณ์อาจจะด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปมันจะทำให้ ความเชื่อมั่นเนี่ยทำให้เราคาดหวังว่าคนอื่นเขาจะตามเราทันคนอื่นเขาจะทำได้อย่างที่เราคิด ทำได้อย่างที่เราหวังทำเหมือนที่เราทำซึ่งบางทีมันไม่ใช่นะคะก็จะมีแบบว่าใจร้อนบ้างนะวู่วามบ้างระวังมีปัญหากับคนรอบข้างแค่นั้นเองนะคะการเงินสบายๆนะคะไม่ได้โดดเด่นว่าอู้จะต้องได้เงินโน่นนี่นั่นแต่ว่าคุณก็ใช้เท่าที่คุณมีนั่นแหละแล้วคุณก็สบายใจด้วยนะคะไม่มีปัญหาเรื่องเงินเลยนะคะวันนี้ผ่านไปได้อย่างราบรื่นเรื่องความรักเนี่ยมีปัญหาหน่อยนะคะคนโสดมันเหมือนกับว่าอาจจะมีคนอยากที่จะเข้ามาพูดอยากที่จะเข้ามาคุยแต่ดูว่าจะยังไม่ถูกใจคุณสักเท่าไหร่นะคะคนโสดยังไม่ค่อยถูกใจแต่สำหรับคนโสดที่ไปแอบรักแอบชอบแอบรู้สึกดีๆกับใครบางคนอยู่นะคะวันนี้ไม่ต้องลุยมากนะคะวันนี้นะถ้าก่อนหน้านี้คุณลุยไปเยอะแล้วแสดงออกเยอะแล้ววันนี้นิ่งๆบ้างดูท่าทีนะคะเดี๋ยวเขาจะวนเวียนกลับมาหาคุณเองเดี๋ยวเขาก็จะแบบว่าเอ๊ะหายไปไหนอะไรประมาณนี้วันนี้ต้องมีทริคหน่อยนะคะเงียบๆนิ่งๆไว้บ้างไม่ต้องวิ่งไล่ตามนะคะอย่าใจร้อนนะคะมีท่าทีที่แบบว่า เรียกว่าดึงดูดความสนใจซะหน่อยนะคะ <laughs> ไม่ต้องตามรุกนะคะวันนี้ ส่วนคนมีแฟนเนี่ยต้องระวังเลยนะคะมันเหมือนมันมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างก็รักกันดีแหละกับแฟนแต่ว่าต้องระวังคำพูดคำจาระวังอารมณ์ให้ดีวันนี้นะคะอย่าใจร้อนอย่าใช้อารมณ์นะบางทีแฟนทำอะไรไม่ถูกใจปล่อยได้ก็ปล่อยนะคะอย่าให้มันมีการเริ่มต้นมีปากเสียงเป็นอันขาดในวันนี้เดี๋ยวมันจะบานปลายนะนี่กลัวมากเลยนะคะเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณกับแฟนทะเลาะกันในวันนี้นะคะมันจะไม่มีใครยอมใครแล้วมันจะไปกันใหญ่นะคะ ต่อไปค่ะคนเกิดวันอังคารนะคะ ได้อัศวินถ้วยนะคะ เดอะซันแล้วก็ราชินีถ้วยค่ะ คนเกิดวันอังคารนะต้องบอกว่าเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะคะทำงานสบายๆนะไม่เหนื่อยนะไม่เหนื่อยไม่กดดันไม่มีความทุกข์ใจแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าคุณก็มีความหวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะอาจจะไม่ได้กระตือรือร้นมากนักอาจจะชิลๆนะคะอาจจะเป็นวันที่ไม่ต้องรีบเร่งนะคะทำงานอย่างมีความสุขสบายใจนะคะแล้วก็กับคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนก็ไปกันได้ด้วยดีคุยกันถูกคอดีคือทุกอย่างราบรื่นเอาง่ายๆนะคะการเงินก็ดีเช่นเดียวกันนะคะได้เดอะซันไม่มีอะไรดีขนาดนี้อีกแล้วนะ ข่าวดีนะเงินที่แบบว่าอาจจะผ่านมือมาค่อนข้างเยอะประมาณนี้แล้วคุณก็จะได้ไอเดียมีไอเดียแบบว่าที่จะทำอะไรใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่จะทำให้คุณรู้สึกว่ามันต้องทำเงินได้เยอะแน่ๆอะไรประมาณนี้ ยังไงก็ตามแต่นะเงินเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ แหมเสียดายว่า สลากกินแบ่งเขาเลื่อนไปนะคะเดอะซันบ่งบอกถึงโชคลาภเช่นเดียวกันนะบ่งบอกถึงสำหรับคนที่มีพื้นดวงในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะก็ลองดูนะคะคนเกิดวันอังคาร มีเกณฑ์ที่มันจะได้เงินผ่านมือไงนะคะค่อนข้างเยอะด้วยแล้วก็สบายแต่มีปัญหาอยู่ตรงการใช้จ่ายนะคะค่อนข้างจะฟุ่มเฟือยแล้วก็ตามใจตัวเองนะคะอยากได้อะไรจ่ายอยากกินอะไรจ่ายอะไรประมาณเนี้ยนะคะค่อนข้างจะฟุ่มเฟือยไม่ใช่ของจำเป็นนะคะแต่คุณก็มีจ่ายอ่ะมันเป็นวันที่ดี ความรักความสัมพันธ์นะคะคนโสดนะคนโสดมันเหมือนกับว่าอาจจะอยู่ในสถานการณ์แบบว่าเหงาๆหน่อยแอบรักแอบชอบรู้สึกดีกับใครบางคนแต่ว่าไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะคะก็กล้าๆหน่อยนะคะดึงเอาความกล้าของคุณขึ้นมาแล้วก็หรือบางทีถ้าบางท่านบอกว่าอุ้ยไม่มีใครเข้ามาเลยอะไรประมาณนี้เงียบเราก็ไม่ได้ชอบใครไม่มีใครไม่ชอบเราก็เปิดตัวให้มากหน่อยนะคะเปิดตัวออกงานบ้างเจอผู้คนนะคะแล้วก็มอง ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในแง่มุมที่ดีๆนะคะเรื่องราวในอดีตปล่อยให้หมดแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปได้ดีมากขึ้นนะคะ ส่วนคนมีแฟนนะคนมีแฟนต้องบอกว่าเป็นวันที่คุณจะหงอยๆนิดนึงนะความสัมพันธ์เป็นไปเรียบๆเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยอาจจะมีเรื่องต้องน้อยอกน้อยใจแฟนนะแฟนอาจจะสนใจอย่างอื่นมากกว่าสนใจเราอะไรประมาณเนี้ยทั้งที่เราอยากให้เขาดูแลอยากให้เขาเอาใจใส่ไปไหนก็อยากให้เขาชวนไปด้วยนะก็จะมีห่างๆหน่อยนะคะไม่ค่อยพออกพอใจแต่ว่าก็ไม่ได้โวยวายนะการแสดงออกของคุณจะเป็นแบบน้อยใจน้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็ หมกตัว <laughs> อาจจะมีแบบว่าทำตัวแบบเงียบๆประชดประชันบ้างนะคะก็ ยังไงก็ต้องประคองไว้นะคะเอาให้พอดี <laughs> เอาให้พอดีก็ยังรักกันดีอยู่นะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ได้8ไม้นะคะงานดีนะคะ4เหรียญเงินก็ได้นะคะ7เหรียญ การงานนะคนเกิดวันพุธนะบางท่านอาจจะ มีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะแต่ว่า8ไม้เป็นไพ่ที่ดีมากๆในเรื่องของการงานนะคะโอกาสดีๆโอกาสที่สิ่งที่คุณทำอยู่จะมีการเติบโตมีความคืบหน้าให้เห็นนะคะความก้าวหน้าความคืบหน้าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ไปต่อได้สบายๆเลยทีเดียวแต่คุณต้องทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแบบว่าจริงๆจังๆนะคะเราอยู่เฉยๆมันจะไม่เติบโตนะคะเราต้องทำนะคะไพ่ไม้เราต้องทำต้องลงมือทำด้วยนะคะในขณะเดียวกันวางแผนให้ดีด้วยนะคะเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็วางแผนยังไงไว้ก็ทำแบบนั้นแหละนะคะอย่าผิดแผนนะคะอย่าผิดแผน ในเรื่องการเงินนะคะค่อนข้างประหยัดอดออมนะคะคุณมีนะแต่คุณจะจ่ายน้อยหน่อยนะคะไม่อยากให้มันกระเด็นออกไปเพราะว่าคุณเองคุณต้องการความมั่นคงและคุณคิดค่อนข้างวางแผนการเงินค่อนข้างรัดกุมแล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้ได้ตามแผนการที่คุณวางเอาไว้ถามว่าดีไหมดีแน่นอนนะคะมันจะสร้างความมั่นคงได้ในอนาคตนะโดยรวมจัดการการเงินได้แบบว่าเนียบมากนะคะ ในเรื่องของความรักนะคนโสดน่าจะเป็นช่วงที่คุณไม่ได้สนใจเรื่องความรักนะด้วยหน้าไพ่ไม่มีอารมณ์ความรู้สึกแบบนั้นเลยนะคะสนใจในเรื่องการทำมาหากินการสร้างเนื้อสร้างตัวมากกว่านะใช้เวลาอยู่กับเพื่อนอยู่กับงานนะคะเป็นส่วนใหญ่นะคะวันนี้ ส่วนคนมีแฟนเนี่ยก็ต่างฝ่ายต่างทำมาหากินแหละค่ะสร้างเนื้อสร้างตัวกันไปนะคะความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้หวือหวามากในวันนี้นะคะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีเรื่องต้องทำต่างฝ่ายต่างมีเรื่องต้องคิดนะคะ ก็ต้องประคองกันไปนะคะประคองกันไปจริงๆแล้วหาเวลาดูแลกันพูดคุยกันให้มากกว่านี้ก็ได้นะคะบางท่านอาจจะอยู่ในช่วงเหมือนกับว่าพยายามผลักดันความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะแล้วมันเหนื่อยบางท่านเกิดความลังเลใจนะคะอยู่ในช่วงของการลังเลใจว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีทำไมความสัมพันธ์มันดูนิ่งๆไม่ไปไหนมาไหนตกลงมันดีไหมจะไปต่อกันไหมหรือยังไงนะมันเป็นช่วงลังเลด้วยนะคะสำหรับบางท่านนะคะ ก็ต้องว่ากันไป คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ได้ไพ่2ไม้นะคะ3ไม้2เหรียญ การงานนะคะจริงๆ2ไม้เป็นไพ่ที่ดีนะคะไอเดียใหม่โครงการใหม่นะคะโอกาสใหม่ๆทางเลือกใหม่ๆนะคะซึ่งคุณก็จะต้องตัดสินใจให้ดีนะคะวันนี้โอกาสใหม่ๆเข้ามาต้องพิจารณาให้รอบคอบนะคะขอความช่วยเหลือขอคำแนะนำจากคนที่ จากเพื่อนจากคนรอบข้างได้นะคะไม่ว่าอะไรก็ตามแต่มีคนช่วยเหลือนะคะแล้วคุณเองคุณมองถึงอนาคตมากกว่าปัจจุบันด้วยนะคะยิ่งมีสามไม้ในเรื่องของการเงินด้วยเนี่ยคุณมองถึงโอกาสใหม่โครงการใหม่ที่มันจะทำเงินได้มากขึ้นที่มันจะทำไปทุกสิ่งทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีขึ้นนะคะเรียกได้ว่าเป็นวันของการวางแผนเป็นวันของการไตร่ตรองเป็นวันของการคิดนะคะไม่ว่ามีปัญหาอะไรก็ตามแต่นะคะไม่ว่างานหรือเงินจัดการได้การเงินก็เป็นไปในทิศทางที่ดีอย่างที่บอกว่ามันเน้นเรื่องของการวางแผนมากกว่าว่าทำยังไงเงินจะเยอะขึ้นเราต้องทำอะไรเพิ่มเติมไหมคุณไม่ได้มีแนวคิดที่ว่าอยู่เฉยๆแล้วเงินจะมากขึ้นคุณรู้ว่าคุณต้องทำถ้าคุณทำตรงนี้สำเร็จเงินมากขึ้นแน่นอนประมาณเนี้ยนะคะโดยรวมก็ไม่ได้เครียดไม่ได้กดดันอะไรนะคะวันนี้ไปได้ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะคนโสดน่า จะมีคนคุยเนาะโสดแบบมีคนคุยแต่ว่ามันเป็นความลังเลของคุณเองจะไม่มีอะไรคืบหน้านะคะเพราะว่าคุณก็คุยไป <laughs> บางท่านคุยหลายคนด้วยหน้าไพ่ มันออกไปในเชิงที่เหมือนกับว่าคนนู้นก็คุยคนนี้ก็คุยแต่ทุกคนอาจจะคุยกันในฐานะเพื่อนแต่คุณรู้ว่ามันมากกว่าเพื่อนแต่ว่ามันก็ยังไม่มีการแสดงออกที่ชัดเจนขนาดนั้นหรือบางท่านนะคุณรู้ว่าเขาแสดงออกชัดเจนแต่ตัวคุณเองนั่นแหละไม่ชัดเจนนะคะดูไปก่อนนะคะเป็นวันของความลังเลแล้วก็น่าจะยังไม่มีอะไร ใหม่ๆนะคะไม่มีอะไรมากมายนักสำหรับคนโสดนะคะ ส่วนคนมีแฟนนะต้องบอกว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะวุ่นวายกับชีวิตส่วนตัวของใครของมันวุ่นวายกับการทำงานหาเงินหาทองนะคะก็ แต่มันก็จะมีปัญหาอยู่นะเหมือนกับว่าคุณสองคนอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันหรือมีปัญหาในเรื่องของระยะทางหรือมีปัญหาในเรื่องของรักทางไกลปัญหาในเรื่องอยู่ใกล้กันแต่ไม่ค่อยได้เจอต่างฝ่ายต่างยุ่งไม่มีเวลาให้กันไม่ค่อยได้ใส่ใจกันนะแฟนก็ไม่ค่อยเอาใจใส่เราก็ไม่ค่อยมีเวลาให้เขาอาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่กำลังรอดูกันอยู่ว่าเอ๊ะจะคบต่อหรือจะเลิกหรือจะยังไงนะคะเป็นช่วงที่บางท่านอาจจะมีถอดใจบ้างนะคะไม่มั่นใจว่าจะไปต่อไหวไหมก็ต้องแต่ว่าถามว่ามันจะมีอะไรแตกหักอะไรกันไหมไม่หรอกนะคะวันนี้ยังประคองกันไปได้อยู่นะคะเพียงแต่ว่าหาเวลาคุยกันเยอะๆหน่อยนะคะกระชับความสัมพันธ์กันหน่อย คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้อัศวินดาบนะคะ อัศวินเหรียญแล้วก็เด็กถือถ้วยนะคะการงานเนี่ยการงานต้องระวังเลยค่ะความใจร้อนนะคะคือปัญหามันจะมาทั้งวันอะปัญหามาหาคุณทั้งวันจุกจิกนู่นนี่นั่นนะคะปัญหาใหญ่ปัญหาเล็กแล้วแต่แต่ละท่านด้วยนะคะแต่ว่าไม่ได้สบายอะวันนี้คนเกิดวันศุกร์มีเรื่องให้ต้องหงุดหงิดมีเรื่องให้แบบว่ามันไม่ได้ดั่งใจนะอาจจะมีการใส่อารมณ์กันบ้างนะคะกับคนรอบข้างต้องอดทนให้มากๆหน่อยนะคะสถานการณ์มันไม่ราบรื่นนักนะคะแต่ว่าก็จัดการได้แหละนะเรื่องเงินก็ดีค่ะคนเกิดวันศุกร์อัศวินเหรียญบ่งบอกถึงการจัดการการเงินที่ค่อนข้างดีมีการวางแผนที่รัดกุมและคุณก็สามารถจัดการตามแผนได้นะคะ เงินน่ะกว่าจะออกจากกระเป๋าอะยาก เพราะว่าคุณรู้ว่าคุณต้องใช้อะไรยังไงนะคะ จะไม่ใช้ตามใจตัวเอง จะใช้ตามแผนที่วางไว้นะคะ ซึ่งแผนการของคุณเนี่ยละเอียดยิบเลยนะ อันนั้นต้องจ่ายเท่านั้นเท่านี้นะคะ วางแผนอย่างดีแล้ว แล้วก็ จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เรื่องความรักนะ คนโสดแน่นอน อัศวินขึ้นมาถึง2ใบแล้วมีเด็กถือถ้วย โสดแบบมีคนคุยนะคะ บางท่านคุยหลายคนด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าถามว่ามีโอกาสพัฒนาไหม มีโอกาสพัฒนา คุณเองคุณก็รู้สึกดีนะคะ เป็นการเริ่มต้นคุยสำหรับบางท่าน บางท่านคุยมาเยอะแล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่มีความคืบหน้า แต่วันนี้คุณจะเริ่มมีความรู้สึกดีๆ เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือจะคุยกับคนคนนี้ดี รู้สึกดีเหมือนกันนะ ประมาณเนี้ยนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดี เป็นอีกวันที่คนโสดรู้สึกว่าตัวเองกระชุ่มกระชวยมีความสุขนะคะ ส่วนคนมีแฟนเนี่ยต้องระวังหน่อยนะคะ พยายามใช้เหตุผลเยอะๆนะ บางทีจะมีเรื่องที่แบบว่าทำให้เราน้อยอกน้อยใจแฟน มีอารมณ์แบบว่าอารมณ์เหมือนเด็กๆอะเอาแต่ใจตัวเอง อยากให้เขาเอาใจใส่เราเยอะๆ อยากให้เขาดูแล ต้องการความโรแมนติก ต้องการเวลาจากเขาโน่นนี่นั่น แต่ว่าบางทีแฟนคุณอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะ ก็ต้องแบบว่า พยายามแบบว่ามีเหตุผลให้มากหน่อยนะคะ ในขณะเดียวกันหลายๆท่านความสัมพันธ์อาจจะเพิ่งเริ่มไม่นาน เพิ่งคบกันไม่นานนะคะ ก็ต้องเรียนรู้กันไปต่อเรื่อยๆ มีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี มีโอกาสที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ มันจะช้าๆหน่อยนะคะ ไม่หวือหวา คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ได้8ถ้วยนะคะ 3ดาบ แล้วก็6ดาบนะคะ สำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะ ต้องบอกว่าวันนี้ทำงานไม่มีความสุขนะคะ มันก็ไปได้เรื่อยๆแหละ พูดถึงอ่ะ แต่ว่ามันไม่ได้มีปัญหาที่มันเป็นชิ้นเป็นอัน หรือมันไม่ได้มีปัญหาใหญ่โต แต่มันมีปัญหาในเรื่องความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกที่ไม่มีความสุข คุณอาจจะเจออุปสรรคในเรื่องของการทำงานบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณพยายามจะแก้ คุณพยายามจะอดทนแล้ว บางท่านอยากออก บางท่านอยากเลิก บางท่านรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือฉันจะไปดี หรือฉันจะไม่ทำต่ออะไรประมาณเนี้ย ต้องอดทนให้มากหน่อยนะคะ บางทีมันอยู่ที่อารมณ์ มันอยู่ที่ความรู้สึกเรา มันอยู่ที่ความหงุดหงิดของเราเองนะคะ มันอาจจะเป็นวันที่แบบว่า น้ำขึ้นน้ำลงเนาะ <laughs> คือมันเหมือน เราควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยอยู่ มันจะมีแบบ หงุดหงิดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องควบคุมให้ได้ แล้วก็มีอะไรที่ต้องทำก็ทำไปนะคะ การเงินก็ยังวุ่นวายใจกับรายจ่ายอยู่นะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะ แล้วเงินมันก็ติดติดขัดขัด ต้องบริหารจัดการให้ดีนะคะ วางแผนดีๆ วางแผนกันล่วงหน้า แล้วก็จะทำให้เราแบบว่า ถ้าเรารู้ว่าเราวางแผนดีแล้ว เราจัดการได้แล้วนะ พรุ่งนี้ไม่มีปัญหาหรอก มะรืนไม่มีปัญหานู่นนี่นั่นนะคะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะทำให้เราไม่เครียดเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าไม่วางแผนน่ะ เครียดแล้วก็กดดันแน่นอน แล้วก็จะหงุดหงิดด้วยนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะพอได้ไพ่6ดาบเนี่ยคนโสดก็ต้องบอกว่าเรื่อยๆเนาะหลายๆท่านยิ่งมี8ถ้วย3ดาบ6ดาบเนี่ยมันโดดเด่นมากที่คนโสดเนี่ยวันนี้ไอ้เรื่องราวเก่าๆของคุณมันเหมือนกับว่าคุณเองคุณอยู่ในช่วงเวลาของการทำใจอยู่ในช่วงของการเยียวยาหัวใจตัวเองนะคะออกจากความสัมพันธ์มาแล้วก็ยังเหมือนกับมันยังมีบางสิ่งบางอย่างยังติดอยู่ในใจนะคะตัวเองก็เดินออกมาแล้วนะต้องไปต่อข้างหน้าแล้วแต่ก็ยังเหมือนกับยังต้องการเวลาอีกหน่อยนึงนะคะบางท่านต้องบอกว่า ค่อนข้างจะวุ่นวายใจในระดับหนึ่งเลยทีเดียวอยู่ดีๆก็นึกถึงขึ้นมาอยู่ดีๆก็มาเศร้าอีกครั้งหนึ่งนะคะต้องนั้นดีๆนะควบคุม ต้องการเวลาอีกสักพักเนาะนะบางท่านก็ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงที่เรื่อยๆเรื่อยๆมาเรียงๆอะค่ะแต่เดี๋ยวเวลาผ่านไปก็ดีขึ้นนะคะส่วนคนมีแฟนมันก็จะหวือไม่หวือหวานะคะก็จะไปได้เรื่อยๆนะ มันเป็นอะไรที่บางท่านนะมีปัญหาคาใจกันอยู่ลึกๆกับแฟนด้วยซ้ำนะคะแต่ต้องประคองกันไปก่อนนะคะประคองกันไปก่อนยังไม่ต้องไปรีบร้อนว่าฉันจะต้อง ทักไปฉันจะต้องไปเคลียร์ไปคุยไม่ต้องนะคะไปเรื่อยๆแบบนี้แหละนะเดี๋ยว พอเวลาผ่านไปนะเราเย็นลงเขาเย็นลงไอ้ที่มีปัญหากันน่ะเดี๋ยวก็คุยกันได้เองนะคะก็มีความหวังไว้ก่อนนะคะยังไม่ต้องไปทำอะไรมันมากแค่ประคองตัวให้รอดไปก่อนนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์ เอาละครบทั้ง7วันแล้วนะคะสำหรับดวงรายวันประจำวันพุธที่1เมษายนนะคะพรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่นะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ